สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อ่ะ วันนี้ได้คนขับแมคโครคนใหม่ครับ <laughs> อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าใคร เสียมิมเจ็บตาครับ ตอนนี้คนขับเรามาแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเป็นใคร เราเคยเห็นหรือเปล่า <laughs> แต่หกล้อยังไม่มาครับหกล้อยังไม่มา ซีมิมน่าจะมาถึงบ่อแล้ว เมื่อวานมิมล้อเหล็กเจ็บตาครับ อู้ขับมาสองวันเลยสงสารแกมาก รู้ว่าไม่ไหวก็ยังฝืนครับ ทีหลังอย่าฝืนแม่ แกชอบฝืนตัวเองนะ เสียมิม ไม่ไหวก็อย่าฝืนครับ ที่ป่าช้างยังไม่มาได้มานี่ก็เพราะว่างานมันมีน้อยครับงานมันมีน้อยกลัวแกมาแล้วจะไม่คุ้ม หรือยังไงหรือแกไปไหนอันนี้ยังไม่รู้ครับ ผมยังไม่ได้สอบถามหรือแกไปทางอื่น ผมยังไม่รู้ครับเพราะเราไม่ค่อยมีงานครับอันนี้เรามาเก็บงาน ร้อยสองร้อยเที่ยว วิ่งกันสามสี่วัน ยังไม่จบเลยครับ หกล้อก็วิ่งอยู่สองสามคัน บางวันก็สี่คันแต่เมื่อวานนี้ห้าคันครับ เดินช้ามาก โอ้นี่เดี๋ยวแต่จิ๊ก รถแก จอดไว้นี่เลย ไอ้ยะ นี่แกว่าแกจะขุดมันนะ เนี่ยพุ่งกี้ฉีกครับทุกคน เสียมิมใส่จนพุ่งกี้ฉีกเลยเห็นนะฉีกสองข้างเลยครับ โอ้มันน่าจะบางแล้วแหละนั่นน่ะ หรือไม่เห็น เห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละ เนี่ยก็เช็ครถเช็คอะไรเสร็จแล้ว โอ้เสีย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม้
โอ ไปใส่มาใส่ เอาซานี่ไม่ได้ครับแล้วบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนคนขับเปลี่ยนคนขับ
เอาเปลี่ยนคนครับ
นิดถอยรถออกนิดนึง
เอารถออกเด้อไม่อยากหัวหายไหม
ถอยรถออกนิดนึง
เอารถออก เอารถออก
ใจเย็นนะ
โอ้ย วันนี้ก็ <laughs> วิ่งอยู่คันเดียวเปล่า ไอ้ยะ สุดจัดเลยวะจะให้เซโจ้ครับ มาขับแทน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไผว่าเข้าวะ อ่า อ่ะวอร์มก่อน ครั้งแรกครับ เป็นไงเมื่อวาน ฮะ เป็นไงเจ็บตาบ่ เจ็บแห้งบ่ ใส่โอ้เจ็บแห้งบ่ครับไม่ต้องลองเนอะสู้ๆเนอะ <laughs> นุ่มล้อเหล็ก ขับสองวันเลยครับโอ้สวยเลยว่ะ เอาจนตาซ้ำตาบวมหมด ไปเดี๋ยวให้เสียโจ้ขับครับวันนี้ ว่าแต่มาจากไหน ว่าแต่เป็นใคร โอ้ อ่ะไป นี่ก็มิมล้อเหล็ก ขุดหมดเลยครับ <laughs> โอ้ สวยเลย สีมิมขุดได้สวยมาก ด้วยโอ้แจ๋วเหมือนกันครับ ไปสุดมือ เมื่อวานใส่จนห้าคันครับวันนี้จัดคันเดียว <laughs> ตักคันเดียวเลย เสโจก็เพิ่งได้มาขับน้องน้ำเขียวครั้งแรกครับ นี่วางนิ่มๆ โอ้ โห ตกใจหมดเลย เสนิท น่า สุดได้ปะ
อะไร
บีบแตรทำไม
พี่ลองดูว่ามันเสียเมื่อวานอ่ะ ลองบีบ
ดูอะ
ได้ ว่าจะหายไหมนี่
ไม่รู้อะดูอะ
ยัดเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีก
ฮะ สุดแล้ว
ปีกมันอ่ะปีกมันอ่ะ
เนี่ย
เออ
แค่นี้นะ
แค่นั้นแหละ
ตกหายอย่าว่าผมเด้อ
เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
เรียบร้อยนะเมื่อวานพี่ไม่ได้กินเลย
เออไปซื้อเอ็มร้อยผมกินด้วยปะ เอ้าเซเดมาแล้วโอ้สองคันครับ ไอแซค ทำเบรกเบรกไม่อยู่ครับ อ่าบาย วันจะตุด เอ้าไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ